รายงานการใช้นวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ การรู้เรื่องภูมิศาสตร์ Geoliteracy ผ่านการเรียนรู้ด้วย ไอ ซี ที เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดสะสีมุม
กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางปานทิพย์ดอนขันไพร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสะสีมุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ขอนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งนวัตกรรมในครั้งนี้เป็นนวัตกรรมที่ได้พัฒนาขึ้น ประเภท รูปแบบกระบวนทัศน์ การจัดการเรียนรู้ โดยผสมผสานระหว่างการใช้เทคโนโลยีและการรู้เรื่องทางภูมิศาสตร์ หรือ Geoliteracy เพื่อให้นักเรียนมีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยนวัตกรรมนี้มีชื่อว่าการพัฒนาการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ Geoliteracy ผ่านการเรียนรู้ด้วย ไอ ซี ที เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาวิธีการสอนที่พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้เรื่องทางภูมิศาสตร์ และพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ทางด้านภูมิศาสตร์ สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง Survey and Search ให้ผู้เรียนสำรวจและสืบค้นข้อมูล จากเนื้อหาและความรู้แต่ละหน่วยการเรียนรู้ตามที่ครูได้มอบหมายให้ ในการทำภารกิจจะเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ทางภูมิศาสตร์ ฝึกใช้เหตุผลที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆบนโลก จากองค์ประกอบ สาม ประการได้แก่ การเข้าใจระบบธรรมชาติและมนุษย์ การใช้เหตุผลทางภูมิศาสตร์ และการตัดสินอย่างเป็นระบบ จากนั้น ผู้เรียนจะค้นคว้าหาคำตอบโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ และเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ควบคู่กัน ขั้นที่ สอง ขั้น Create หมายถึงการสร้างสรรค์ผลงาน ชิ้นงาน จากการเรียนการสอน โดยนำข้อมูลมาเรียบเรียง จัดกระทำในรูปแบบของตาราง แผนภูมิ หรือแผนผังความคิด เป็นสารสนเทศที่เข้าใจง่าย ในขั้นนี้ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะทางภูมิศาสตร์ โดยในกิจกรรมจะสอดแทรกทักษะที่จำเป็น เช่น การสังเกต การแปลความข้อมูลทางภูมิศาสตร์ ฝึกใช้เทคนิคและเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ การฝึกคิดเชิงพื้นที่ การคิดแบบองค์รวม ขั้นที่ สาม Present หมายถึงการนำเสนอผลงานหรือชิ้นงานที่นักเรียนสร้างสรรค์ขึ้นอย่างน่าสนใจ เข้าใจง่าย โดยนำผลลัพธ์ในขั้นตอนที่ สอง มาจัดทำ โดยใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนสนใจและชื่นชอบ หรือที่มีความถนัดมาใช้สร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างเหมาะสม เช่น การทำเป็นหนังสือ ก แผ่นภาพ วารสาร หรือนำเสนอเป็นแบบอินโฟกราฟิก พร้อมทั้งอธิบาย นำเสนอให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ฝึกกระบวนการทางภูมิศาสตร์ ผู้เรียนเกิดการคิดอย่างเป็นระบบ เข้าใจ และมีความรู้อย่างชัดเจน ซึ่งเกิดจากการทำงานร่วมกัน ขั้นที่สี่ Apply หมายถึง การให้นักเรียนได้ประยุกต์ใช้ความรู้ และทักษะที่เกิดจากการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน และผู้เรียนได้นำความรู้เชิงภูมิศาสตร์ การใช้เหตุผล การตัดสินใจ และการวางแผนในอนาคตทางภูมิศาสตร์ มาจัดทำในรูปแบบของผลงานที่เป็นลักษณะกลุ่ม โครงงาน การทำงานร่วมกันจะเป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างครบถ้วน การวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงวิจัยและพัฒนาแบบแผนการวิจัยเป็นไปตามรูปแบบกลุ่มทดลองกลุ่มเดียวนะคะ วัดผลก่อนเรียนและหลังเรียน ด้วยแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามรูปแบบการเรียนรู้การรู้เรื่องภูมิศาสตร์ Geoliteracy โดยมีประชากรคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หกสิบห้า คน และกลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง จำนวน สามสิบสอง คน ได้ทำการศึกษาค้นคว้า ทดลอง ทดสอบ ตามกระบวนการวิจัยและพัฒนา ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การวิจัย อาร์ หนึ่ง ขั้นการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน โดยการศึกษาหลักการทฤษฎีเกี่ยวกับการรู้เรื่องทางภูมิศาสตร์ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การนำเครื่องมือทางเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่สอง การพัฒนา ดี หนึ่ง จะเป็นการออกแบบและพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน โดยการนำหลักการที่ได้จากการศึกษาจากขั้นตอนที่หนึ่ง มาทำการออกแบบให้เป็นรูปแบบการเรียนการสอน การรู้เรื่องทางภูมิศาสตร์ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ก็คือ Survey and Search Create Present และ Apply ขั้นที่สาม การวิจัยหรือ อาร์ สอง เป็นการทดลองใช้รูปแบบการเรียนการสอน โดยนำรูปแบบที่พัฒนาขึ้นไปทดลองใช้จัดการเรียนการสอนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของตนเอง ขั้นที่สี่ การพัฒนาหรือ ดี สอง ขั้นตอนนี้เป็นการประเมินผลรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การเก็บรวบรวมข้อมูลแบบผสมวิธี การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง การหาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วย สอง ได้นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบวัดการรู้เรื่องภูมิศาสตร์ ไปทดสอบก่อนเรียนกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สามสิบสอง คน ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน หลังจากนั้นเมื่อเรียนครบสี่แผนแล้วนะคะ ก็จะทำการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน วิเคราะห์หาค่า ไอ โอ ซี ของแผนการจัดการเรียนรู้แบบวัดการรู้เรื่องทางภูมิศาสตร์และแบบวัดทักษะทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผู้เชี่ยวชาญค่ะ สอง วิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่าค่าความยากง่ายคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกและค่าความเชื่อมั่นค่ะ สาม เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและแบบวัดการรู้เรื่องภูมิศาสตร์จากแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้วิธีการทางสถิติ T-test ค่ะมีประสิทธิภาพระหว่างเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า และคะแนนวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกสอง ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้สรุปว่าได้ประสิทธิภาพของกระบวนการ อี หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า และประสิทธิภาพของผลผลิตโดยรวมหลังเรียนหรือ อี สอง เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดหกสอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ